สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงอดีตนายกผู้หนีคดี 17 ปีนี่แหละค่ะ ออกมาพูดมาแสดงวิสัยทัศน์ให้กับเจ้าสัวต่างๆ ผู้มีเงินมากมายนี่แหละค่ะ ที่บอกว่าจะให้ต่างชาติมาเช่าประเทศไทยเนี่ยที่ดินในประเทศไทย 99 ปี แสดงว่าอดีตนายกเศรษฐาไม่ได้เป็นคนคิดเอง ความคิดมาจากอดีตนักโทษหนีคดี 17 ปี ปัจจุบันถึงจะหลุด แต่อดีตของคุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าคุณเคยถูกศาลตัดสินจำคุกในคดีฉ้อโกงต่างๆ ในคดีเอื้อประโยชน์ให้กับครอบครัวและพวกพ้อง ในคดีขายสัมปทานให้กับเอกชนและก็ต่างชาติ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมไทยคม ต่างๆที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลของเขาน่ะ ถูกตัดสินมาไม่รู้กี่คดี แล้วมีการไปพูดถึงคดีม.112 อยากให้คนทั่วโลกเห็นใจว่าตัวเองไม่ได้กระทำ ถ้าคนไม่มีแนวความคิด คงไม่พูดออกมาให้ต่างชาติในวันที่ตัวเองหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนั่นแหละค่ะ อย่าลืมว่าสมัยนั้นเขาเดินทางไปที่หนแห่งใด ในจังหวัดทางภาคเหนือนั่นแหละ ชูธงของในหลวงเราขึ้น ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำแต่ใช้ธงของในหลวงชูขึ้น ในวันที่ตัวเองยืนอยู่บนรถเปิดประทุนนั่นแหละ เห็นไหมคะ แล้วมีการติดป้ายประเทศล้านนาในภาคเหนือ แสดงให้เห็นถึงความคิดยังไงคะ แล้วมีคนที่เคยอยู่ร่วมพรรคกับเขาออกมาแฉด้วยซ้ำไปว่า คิดยังไงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ข่าวมันรั่วเลยต้องหยุดชะงักตอนนั้นเห็นไหมคะ แนวความคิดเป็นแบบไหนไม่ต่างจากพรรคที่ถูกยุบไปเลย ฝากถึงคนไทยทุกคนนั่นแหละค่ะ ใครที่คิดจะเอาที่ทางของตัวเอง ไปให้เขาจำนำให้ต่างชาติเนี่ยมาเช่าที่เนี่ยคิดผิดค่ะ อย่าลืมว่า 99 ปีนี้ชั่วอายุคน พื้นแผ่นดินตรงนั้นไม่มีโอกาสจะกลับมาเป็นของคนไทยได้เลย ขนาดพ่อแม่เอาที่ทางไปจำนอง ลูกหลานยังไม่มีปัญญาจะไปไถ่คืนเลย เพราะมันแพง หลุดลอยจากตัวเองไปบ้าง ทั้งที่แปลงตรงนั้นควรจะมาเป็นของลูกของหลานสืบต่อไป แต่ก็หมดไปเพราะพ่อแม่เลือกทางที่ผิด ถ้ารัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย ออกนโยบายนี้เท่ากับขายชาติขายบ้านขายเมืองให้ต่างชาติ แล้วคนไทยที่ไป ร่วมตรงนั้นน่ะ จะมีโอกาสได้แผ่นดินที่ดินของตัวเองคืนมาไหม ไม่เลย ตกชั่วลูกชั่วหลานของคนต่างชาติ ต่างชาติทั่วโลกใบนี้ ประเทศไทยเล็กนิดเดียวเขา อ้อมโลกอ้อมประเทศไทยเนี่ย เป็นมหาเศรษฐีกี่ครัวเรือน สามารถเช่าประเทศไทยได้ ทั่วทุกผืนแผ่นที่ในประเทศไทยด้วยซ้ำไป ถ้าออกกฎหมายแบบนี้นะ ถ้าใครที่สนับสนุนให้ออกข้อกฎหมายตัวนี้มาแสดงว่าคนเหล่านั้นคิดขายชาติเหมือนกันขายประเทศชาติขายบ้านขายเมืองให้ต่างชาติ ไม่ต่างอะไรกับยกที่ดินให้เขาฟรีๆนั่นแหละค่ะ โดยการอ้างว่าเช่า เห็นไหมคะ แนวความคิดแบบนี้ ให้คนไทยคิดเอาเองแล้วกันนะคะว่าอนาคตลูกหลานไทยจะเป็นยังไงเมื่อมีกฎหมายไอ้ตัวนี้ออกมากฎหมายยกแผ่น ดินให้ต่างชาติโดยถูกต้องตามกฎหมาย เห็นไหมคะ แนวความคิดคนของคนเพื่อผลประโยชน์ คนไทยเอาที่ไปเข้า อะไรกรม ธนารักษ์ใช่ไหม อ่ะเอาไปเข้าเขาให้มาสมมุติแปลงหนึ่ง5 ไร่อ่ะ เขาให้มาเดือนนี้โอเคค่าเช่านะ สัก100,000ต่อเดือน แต่เขาให้ต่างชาติเช่าเท่าไหร่ ผลประโยชน์ตกเป็นของใครคะ คนไทยคิดให้ทัน คนไทยไม่ได้โง่ มายเลิฟเจเจเชื่อว่าคนไทยทุกคนต่อให้แก่แค่ไหนหรือว่าเด็ก ย่อมคิดออกเพราะคนไทยไม่ได้โง่อยู่ที่ว่า หลับหูหลับตาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าจึงยอมให้คนที่เคยโกงบ้านกินเมือง ออกมาพูดแนวทางแบบนี้เพื่อชี้นำให้คนในประเทศทำตาม